สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนบันบันด้านกีฬาฟุตบอลเจอกันเหมือนเช่นเคยครับ ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ท่านใดที่เจอหน้ากันแล้วนะครับ ยังไม่รู้จักกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและมาร่วมแลกเปลี่ยนทัศนะกันแบบเพื่อนพ้องน้องพี่สบายสบายสไตล์ Enjoy เฮ้ยไม่ใช่สไตล์พ่ออุ้มนะครับอ่ะ วันนี้เหมือนเช่นเคยครับมาเร็วๆ มาพูดถึงเกมฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีมเมื่อคืนนี้ สอง คู่กันสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะพาทุกท่านไปอัปเดตนะครับฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีม คืนนี้อีก สอง คู่ แล้วก็รอบ แปด ตอนนี้ได้มาแล้ว สอง คู่ สี่ ทีมนะครับ ก็หลายคนก็คงจะทราบกันแล้วเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ไปพูดถึงผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้กันสักหน่อยหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา หลายท่านทราบแล้ว หลายท่านยังไม่ทราบก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ เอาเป็นว่าทีมจาก แชมป์กลุ่มนะครับในสายบนนะแชมป์กลุ่มของแต่ละของแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับก็สามารถผ่านเข้ารอบได้ทั้งหมด วันก่อนนู้นก็เป็นเนเธอร์แลนด์ชนะอเมริกา สามหนึ่ง อาร์เจนชนะออสเตรเลีย สองหนึ่ง ก็ไปเจอกันนะครับฮอลแลนด์กับ อาร์เจนตินานะครับส่วนเมื่อคืนนี้นะครับสี่ทุ่มฝรั่งเศสแชมป์เก่าก็ไล่ต้อนโปแลนด์ไป ถือว่าขาดลอยนะครับนำห่าง สามศูนย์ ก่อนที่โปแลนด์จะมาได้จุดโทษนาทีที่ เก้าสิบบวกเก้า แล้วก็เป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับยิงจุดโทษอีกครั้งหนึ่งของเจ้าตัวหลังจากที่ครั้งแรกนั้นผ่านในเกม พลาดในเกมกับเม็กซิโกนะครับเมื่อคืนนี้ยิงเข้าไปก็เป็นประตูปลอบใจให้กับโปแลนด์นะครับอันนี้ผมพิมพ์ตกไปตัวหนึ่งนะโปแลนด์เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตแก้ซะเลยเนาะ นะครับก็ทำให้นะครับฝรั่งเศสเนี่ย ไป รอพบผู้ชนะระหว่างอังกฤษกับเซเนกัลที่ลงเล่นตอนตีสองนะครับซึ่งก็เป็นสิงโตคำรามที่ไม่ทำให้แควนแควนผิดหวังนะครับก็เอาชนะเซเนกัลไปสามประตูต่อศูนย์เมื่อคืนนี้ผมว่าจะลุกมาพากย์ก็เรียบร้อยครับตามสุขภาพของตัวเองมัน มันไม่ไหวจริงๆอ่ะนะมันไม่ไหวจริงๆอ่ะทุกคนนะครับ ส่วนสกอร์ที่เกิดขึ้นของทั้งฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษเมื่อคืนนี้นะครับไปดูแชมป์เก่านิดนึงนะครับก็มีโอลิเวียชิรูยิงเปิดหัว หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เป็นคลียันเอ็มบัปเป้เหมาสองลูกนะครับเป็น สองศูนย์ และ สามศูนย์ ก็เท่ากับว่าตอนนี้คลียันเอ็มบัปเป้นำเป็นดาวซัลโวของฟุตบอลโลกด้วยครับด้วยจำนวนห้าประตูหลังจากที่ก่อนหน้านั้นยิงไปแล้วสามลูกนะครับในรอบแบ่งกลุ่มซัดเมื่อคืนอีกสองดอกก็ เป็นสามประตูนะครับคนที่เปิดให้กับ เอ็มบัปเป้ยิงนะครับลูกแรกเนี่ยเป็นอุสมานเดมเบเล่จากบาร์ซ่าแล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นมาคัสตูรามที่มีข่าวว่า liverpool สนใจอยู่ด้วย ผมก็จำไม่ได้แล้วมาคัสตูรามนี่มาจากทีมไหนนะครับ ส่วนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ตีไข่แตกให้กับโปแลนด์อย่างที่บอกในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ส่วนอังกฤษนะครับเมื่อคืนนี้ เล่นตอนตีสองของเมืองไทยนะครับก็เอาชนะเซเนกัลไป สามประตูต่อศูนย์นะครับไม่น่าเชื่อนะเมื่อคืนนี้เด็กหงก็คงจะกระดีกระดาเพราะว่า มีนักเตะของ liverpool ยิงประตูด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญไอ้คนที่เปิดป้อนให้กับ กัปตันเฮนโดเรายิงเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นว่าเป็นอดีตเอ้ยไม่ใช่ เป็นว่าที่อนาคตนะครับที่แฟน liverpool หลายคนกระดีกระดาว่าอยากจะมาได้ร่วมทีมนะครับเพราะนั้นไปดูรายชื่อของอังกฤษนิดนึงนะครับสิบเอ็ดตัวจริงนี่เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับหลังสี่ก็เป็นจอห์นสโตนแฮร์รี่แม็กควายลูคชอว์ไคลวอลเกอร์กองกลางสามคนเป็นดีแคนไรซ์จูดบิลลิงแฮมแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันหน้าสามเป็นแฮร์รี่เคนบุกโยซาก้าและก็ฟิลโฟเดนก็ถือว่า แทบจะเป็นชุดเดียวกันกับ เกมที่อังกฤษเอาชนะ เวลส์มา สองศูนย์ ในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับก็ใน ระบบ สี่ สาม สาม ซึ่งผมก็บอกแล้วว่าอยากให้เป็นชุดนี้แล้วก็อยากให้เล่นระบบนี้แล้วก็ผลงานก็อย่างที่ทราบแต่ก่อนที่อังกฤษ จะได้ประตู ขึ้นนำเนี่ยนะครับจากจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ก็ต้องบอกว่าเกือบแย่นะครับใช้คำว่าเกือบแย่ทั้งกองหลังช่วยกันสกัดทั้งจอร์แดนพิกฟอร์ดรู้สึกจะเซฟจะจะเนี่ยสองหนเข้าตากรรมการมาก นะครับแถมไคลวอลเกอร์ยังโดน รู้สึกจะเป็นอิสมาลาซาไหมของ เซเนกัลเนี่ยนะครับ เผาเครื่อง จนโดนใบเหลืองไปนะครับก็เลยทำให้ รู้สึกว่าเมื่อคืนนี้กว่าที่อังกฤษจะเอาประตูขึ้นนำ เซเนกัลได้ก็เล่นเอาเหนื่อยนะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันยิงนาทีที่สามสิบแปดนะครับเป็นจูดบิลลิงแฮมก็คือเป็นการประสานงานของกองกลางนะครับจูดเปิดมาเฮนโดก็วิ่งเข้ามาแปรนะครับเล่นทางลูกเลียดเบียดยอดหญ้าเข้าไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็ช่วงทดเจ็บนะครับสี่สิบห้าบวกสามก็เป็นฟิลโฟเดนจากแมนซีนะครับเปิดให้กับแฮร์รี่เคนยิงประตูแรกของตัวเองในฟุตบอลโลกพาอังกฤษนำ สองศูนย์ แล้วก่อนที่ช่วงประมาณสักต้นครึ่งหลังก่อนจะครบหนึ่งชั่วโมงครับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ก็เป็นโฟเดนอีกครั้งหนึ่งที่จ่ายให้กับบุกโยซาก้าซัดเข้าไปปิดกล่อง สามศูนย์ ครับเป็นประตูของ เอ่อ อังกฤษที่พาเข้าไปเจอกับฝรั่งเศสแชมป์เก่า เมื่อคืนนี้หลังเกมราฮิมสเตอร์ลิงต้องบินกลับอังกฤษด่วนนะครับเนื่องจากบ้านของเขาเนี่ยโดนโจรงัดนะครับแล้วบ้านก็รู้สึกจะมีครอบครัวของสเตอร์ลิงอยู่ด้วยเกเรตเซาเกตก็บอกว่าก็อนุญาตให้สเตอร์ลิงไปจัดการเรื่องของธุระส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้บังคับนะครับคือสเตอร์ลิงอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่เขาจะ จัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้จนแล้วเสร็จนะครับแล้วก็เกมนัดต่อไปของอังกฤษที่เจอกับฝรั่งเศสถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่สิบเอ็ดรอบแปดทีมเนี่ย เซาเกตบอกว่าไม่แน่ใจว่าสเตอร์ลิงจะพร้อมกลับมาลงเล่นให้กับอังกฤษในเกมที่เจอกับ ฝรั่งเศสหรือไม่ก็ต้องรอติดตามนะครับก็หวังว่า เรื่องของโจรขึ้นบ้านอะไรของสเตอร์ลิงเนี่ยจะรีบเคลียร์ให้แล้วเสร็จนะครับส่วนจะกลับมาทันลงเป็นตัวจริงได้ไหมอย่างน้อยที่สุดมีชื่อที่ข้างสนามมันก็ก็เรียกว่าอะไรดีก็ดีกว่ามีก็ดีกว่าไม่มีถูกไหมครับ อ่าเพราะนั้นก็โซนบนนะครับเราได้ สองคู่เป็นที่เรียบร้อยในรอบแปดทีมนะครับก็คือฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นะครับก็จะเจอกับอาร์เจนตินานะครับส่วนฝรั่งเศสก็จะเจอกับอังกฤษแล้วก็จะไปอัปเดตเรื่องของโปรแกรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนคืนนี้นะครับเป็นสองคู่ ตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้ชี้ผิดชี้ถูกนะครับเป็นสองคู่ตรงนี้นะครับเป็นโซนล่างบ้างญี่ปุ่นครับจะเจอกับโครเอเชียตอนสี่ทุ่มนะครับแล้วก็บราซิลจะเจอเกาเกาหลีใต้ตอน ตีสองของเมืองไทยนะครับก็ถือว่าเป็น อีกสองทีมจากทวีปเอเชียที่จะลงทำการแข่งขันในรอบสิบหกทีมหลังจากที่ออสเตรเลียเนี่ยลงเล่นไปก่อนแล้วก็เออแพ้ อาร์เจนตินาไปแบบฉิวเฉียด สองหนึ่ง นะครับจะสังเกตเห็นว่าสกอร์ในโซนบนทุกท่านจะเห็นว่าสกอร์เนี่ยจะว่าขาดก็ไม่ขาดนะ จะว่าขาดก็ไม่ขาดจะว่าไม่ขาดมันก็เอ๊ะจะจะว่าขาดก็ขาดจะว่าไม่ขาดก็ไม่ขาดเอออย่างนี้ดีกว่า เนเธอร์แลนด์นะครับชนะอเมริกา สามหนึ่ง เนี่ยบางช่วงนำ สองศูนย์ นะครับโดยอเมริกาตีตื้นมาเป็น สองหนึ่ง แล้วก็ปิดกล่อง สาม สามหนึ่ง ส่วนอาร์เจนนะครับนำออสเตรเลีย สองศูนย์ ก็มาโดนออสเตรเลียตีไข่แตก สองหนึ่ง แล้วก็ป่วนๆช่วงท้ายเกมส่วนฝรั่งเศสนี่หายห่วงนำ สามศูนย์ อังกฤษหายห่วงนำ สามศูนย์ เพราะนั้นดูแล้วนะครับดูแล้วเกมในคืนนี้หรือว่าเกมในโซนล่างอีกสี่คู่เนี่ยโอกาสที่ สกอร์มันจะเป็นเหมือนโซนบนเนี่ย ทุกทุกคนคิดว่าไง ทุกคนคิดว่าไงเออมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะ หรืออาจจะสูสีแต่ถ้าดูจากชื่อชั้นทุกคนจะสังเกตเห็นว่าชื่อชั้นโซนล่างกับโซนบนเนี่ยมันจะไม่ค่อยแตกเออมันจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ เพราะนั้นคืนนี้อ่าผมฟันธงใส่ตะกอก่อนที่พาทุกคนไปดูโปรแกรมอื่นๆญี่ปุ่นกับโครแอต ในฐานะโครเอเชียเคยเป็นรองแชมป์เก่าอันนี้ญี่ปุ่นประมาทไม่ได้แต่ผมลุ้นให้ญี่ปุ่นเอาชนะโครเอเชีย นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันคืนนี้สี่ทุ่มนะพากย์เสียงทางช่อง YouTube นะอันนี้ไม่ต้องนัดเพราะว่าผมไม่ได้นอนคือถ้านัดแล้วนอนก่อนแล้วตื่นมาเนี่ยอย่างเมื่อคืนนี่เรียกว่ายันสว่างนอนยาวเช้ายันเย็น <laughs> นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันสี่ทุ่มญี่ปุ่นกับโครเอเชียนะครับส่วนคู่ตีสองบราซิลกับเกาหลีใต้ นะครับอันนี้ก็บอกเลยว่าบอลโลกครั้งนี้เล่นที่เอเชียก็จริงแต่ไม่ได้เล่นที่เกาหลีใต้เล่นที่กาตาร์ครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เกาหลีจะสร้างเซอร์ไพรส์แม้ว่าผมจะเอาใจเชียร์ทีมจากเอเชียก็ตามก็คงจะ คงจะยากพอสมควรแหละนะครับคงจะยากพอสมควรแหละเพราะฉะนั้นก็ ผมให้บราซิลก็น่าจะชนะสกอร์ประมาณเดียวกับฝรั่งเศสโปแลนด์หรืออังกฤษเซเนกัลประมาณนี้ สามหนึ่ง สามศูนย์ ประมาณนี้นะครับไม่ได้ ปรามาสเกาหลีใต้นะแต่ว่าคุณภาพ ก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะครับแต่หลายท่านบอกว่าเอ้ย บราซิลเจ็บเยอะ ก็เป็นเรื่องของตัวบาดเจ็บไปตัวที่มีอยู่เขาก็พร้อมที่จะลงเล่นนะครับแล้วคุณภาพมันก็ยังไม่ได้ ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมากมายนักนะครับอ่ะวันนั้นก็ให้กำลังใจกันไปรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็รอลุ้นกันนะครับ คืนนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ห้าใช่ไหมครับ วันที่ห้า สี่ทุ่มนะครับเป็น True for You นะครับญี่ปุ่นกับโครเอเชียแล้วก็ตีสองนะครับเป็นบราซิลกับเกาหลีใต้ก็เป็นช่องแปดนะครับช่องแปด ส่วนพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้สี่ทุ่ม สี่ทุ่มเป็นโมร็อกโกกับสเปนก็ถ่ายทางช่อง True for You แล้วก็ตีสองโปรตุเกสกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับคู่สุดท้ายในรอบสิบหกทีมก็จะถ่ายทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับนี่คือสรุปผลฟุตบอลโลกนะครับรอบแปดรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับทีมที่ชนะเข้าเข้ารอบไปเจอกัน เดี๋ยวพอผ่านรอบ แปดทีมนะครับเดี๋ยวพอผ่านรอบแปดทีมโซนล่างโซนบนแล้วเนี่ยนะครับรอบรองชนะเลิศจะมีการเอาสายบนกับสายล่างมาไขว้กันนะครับเอาสายบนกับสายล่างมาไขว้กันถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย คู่เนเธอร์แลนด์นะครับคู่เนเธอร์แลนด์จะมาคู่กับ จะมาคู่จะมาไขว้กับ บราซิลกับญี่ปุ่นเนี่ยเนี่ยคู่บราซิลกับญี่ปุ่นเนี่ยจะไปไขว้กับคู่เนเธอร์แลนด์กับอาร์เจน นะครับแล้วก็คู่โมร็อกโกสเปนโปรตุเกสสวิตก็จะไปไขว้กับคู่อังกฤษกับฝรั่งเศสในรอบรองชนะเลิศนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวงงนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันสั้นๆเท่านี้แล้วเดี๋ยวคืนนี้สี่ทุ่มช่วงพากย์เสียงทางช่อง YouTube นะครับพ่ออุ้ม FootballLife ก็ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยคุยกันสบายๆแบบเพื่อนพ้องน้องพี่แบบนี้ครับมีโอกาสคงจะได้จัดรายการสดนั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกัน วันนี้ไปแล้วเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวจะไปตลาดสวัสดีครับ
ขายดีของก็เหนื่อย
จวดจวดครับพี่น้อง
ขายดีหนูก็ไม่รู้ตัว